วงน้องสาวนอกประเทศที่เกิดก่อน บี เอ็น เค คือวงใด ฮะ ฮะ อันนี้ข้อสอบชิไฮนิน
ไม่ว่า
<laughs> ขอไว้บอร์ดหน่อยค่ะแล้วเมื่อกี้ฉันไม่ได้ตอบโคทาโร่เหรอฉันก็ตอบโคทาโร่ไม่ใช่เหรอวะก็ตอบชิบะโคทาโร่นะ โคตรแฟนพันธุ์แท้ บี เอ็น เค มันแน่ เอาไปลองทำกัน <laughs> มันไม่มีใบเล่ มันมีแต่อาราเล่ <laughs> แมวของไข่มุกชื่ออะไรถ้วยฟูกับบิสกิต วันหยุดของแก้วคือวันอะไร เสียงหัวเราะประจำตัวของปูเป้ในไอจีคืออะไร ฮะว่าถูก <laughs> ใครกินถั่วกับลูกเกดวะ เนยเหรอว่าถูก
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
ตะวันชอบดูโคนัน แต่มันชอบดูบาร์บี้ด้วยปะวะ เก่งมากครับ พี่เป้เก่งมาก คุณรู้จักโมบาย บี เอ็น เค ประเทศมากแค่ไหน โมเตน โมเตน เอ็ม วี คุกกี้เสียงทายมีความยาวกี่นาที ควิส บี เอ็น เค คนไหนจะชวนคุณไปเที่ยวนะ
ได้ตัวเองนี่หานะ
<laughs>
ไปเที่ยวเถอะป่ะอยู่บ้านมานานแล้ว
เออ ต้องเข้าสู่ระบบด้วย โอ้ย
อืม
ไม่เลยแหละ มันต้องเข้าสู่ระบบอะไรเยอะแยะ แบบทดสอบชุดแฟน บี เอ็น เค สี่สิบแปด สอง วงน้องสาวนอกประเทศที่เกิดก่อน บี เอ็น เค คือวงใด เอ เค ที ไง ไหนบอกเป็น บี เอ็น เค Quiz ไงฮะ ผู้ก่อตั้ง เอ เค บี ชื่ออะไร
อ้าว
อากิโมโตะยาสุชิ ฉันว่านี่คือ มันใช่ของ บี เอ็น เค ใช่ไหมเนี่ย แบบทดสอบ
วัดความเป็นแฟน
ความเป็นแฟนบี
บี เอ็นเค
เอ็น เค <laughs> เพลงแรกของ เอ เค บี ชื่อเพลงอะไรที่ลงแผ่นปี
อ่ะ
สองพันแปด สเกิร์ตฮิลาริ
จริงเหรอ
น่าจะใช่ วงพี่สาวเปิดตัวครั้งแรกเมื่อใด สองพันห้า ละมั้ง <laughs> เอ เค บี ได้เจแปนคอร์ดอวอร์ดจากซิงเกิลใดไฟอังกฤษ
เฮ้ยเอาว่ะจริงเหรอ
น่าจะ เพลงชื่ออะไรของ เอ เค บี ที่ถือว่าทำให้วงประสบความสำเร็จอย่างมากในปี
ความ
สองพันเก้า สองพันเก้า เหรอ ริเวอร์เหรอ เชอปางเรียนต่อปอตรีที่ใด ประธานบริษัทออฟฟิศสี่สิบแปด ชื่ออะไร ฮะ ฮะ ไม่นับ เอส เอ็น เอส แล้ว บี เอ็น เค เป็นวงน้องสาวลำดับที่เท่าไหร่ อันนี้ต้องนับในญี่ปุ่นด้วยไหม
ถ้านับญี่ปุ่นเป็นสิบเลยปะ
เออเดี๋ยวนะ เอ เค บี นะ เอ เค บี ไปก่อน เอส เค อี เอ็น เอ็ม บี เอช เค ที เอ็น จี ที เจ เค ที บี เอ็น เค หก
โอ้ลองนับอีกทีดิ
ใช่แหละ เราออกมาก่อน เอส ที ยู ป่ะวะ มาก่อนใช่ไหมอันนี้ข้อสอบชิไฮนิน
ไม่ว่า
<laughs> ขอไว้บอร์ดหน่อยค่ะ เพลงที่ทำให้ บี เอ็น เค เป็นที่รู้จักอย่างมากในไทยชื่อเพลงอะไร
ที่
คุกกี้ ส่งคำตอบ กรอกชื่อนามสกุลไม่ครบ <laughs> ต้องกรอกชื่อด้วยเหรอ ตอนนี้กลับไปเริ่มใหม่นะฮะ ฮะ ให้ฉันเริ่มใหม่ละอ๋อ โอเค กรอกชื่อนามสกุล อ้าว
อ้าว
อ้าว ไหนอะเฉลยอะก็ทำครบทุกข้อแล้วนะ
ทำไมล่ะ
อื
อ้อนอนดีกว่า
มเอ้า ผิดหนึ่งข้อ น่าจะข้อเป็นประธานบริษัทออฟฟิศสี่สิบแปด ประธานบริษัทออฟฟิศสี่สิบแปด ชิบะโคทาโร่แล้วเมื่อกี้ฉันไม่ได้ตอบโคทาโร่เหรอฉันก็ตอบโคทาโร่ไม่ใช่เหรอวะหรือว่าผิดข้ออื่น อ่ะ ช่างมันเถอะ ไม่รู้แล้ว <laughs> ก็ตอบชิบะโคทาโร่นะ น่าจะผิดข้ออื่น เกมกบที่พี่เล่นชื่ออะไรพี่เป้ เกมกบไหน วันนี้ไม่ได้เล่นเกมกบเลยนะ แฟนพันธุ์แท้ Who's that บี เอ็น เค โคตรแฟนพันธุ์แท้ บี เอ็น เค มันแน่ เอาไปลองทำกัน <laughs> ชื่อจริงของสาวๆ บี เอ็น เค ทั้ง ยี่สิบหก คนคือ โอ้โห อันนี้ไม่เล่นแล้วกัน <laughs> โคตร โคตร แฟนพันธุ์แท้ มา ชื่อไหนคือหมาของเจนนิส ปูบี้ หมูหยอง อาราเล่ กัจจัง หมาเจนนิสชื่อใบเล่กับฟุ้งฟิ้งไม่ใช่เหรอ ฮะ กัจจัง อาราเล่ หมูหยอง ปูบี้ <laughs> ทุกคน อันไหนคือชื่อหมาเจนนิส มันไม่มีใบเล่ มันมีแต่อาราเล่ งงอ่ะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ลองตอบว่าอาราเล่ดู อ่ะ ถูก อาราเล่ถูก แมวของไข่มุกชื่ออะไร ถ้วยฟูกับบิสกิต อันนี้ต้องถูกแล้วล่ะ อ่ะ ถูกจ๋าเคยเล่นละครชื่อเรื่องอะไร ขมิ้นกับปูนแค่มีแค่เรียนอะไร เรียนอะไรวะ วิทยาศาสตร์จุลอ่าไม่ใช่เหรอ วิทยาศาสตร์อะไรวิทยาสิ่งเหรอ วันหยุดของแก้วคือวันอะไรฮะ วันหยุดของแก้วคือวันอะไร วันอาทิตย์ วันอาทิตย์อ่ะไม่ใช่ด้วย วันหยุดของแก้วคือวันอะไร ใครเคยสอนหนังสือเด็กได้โอกาสในวันอีสเตอร์ออนก็วะ เฮ้ย ถูกด้วย เฮ้ย ใครเป็นสาวเชียงใหม่
พี่เป้
น้ำใสนั่นแหละ
พี่เป้ พี่เป้ไม่หาทำไม
สิงห์บุรีคือบ้านเกิดใคร อ่ะหนึ่ง เสียงหัวเราะประจำตัวของปูเป้ในไอจีคืออะไรฮะ อุอุอิอิคิคิฮิฮิ อะไรวะ
แบบนี้ก็ได้อ่ะ
อุอุเหรอ อุอุ ฉันเคยหัวเราะอุอุด้วยเหรอวะ ใครต้องผ่าฟันคุดเลยไม่ได้มาไลฟ์ตอนออกอากาศ บี เอ็น เค โฟร์ตี้ เอ็ด เซมไป โอ้โห มิวสิก เฮ้ย ถูกด้วย เฮ้ย เก่งว่ะ ใครชอบเพลงดิสนีย์ อืม น่าจะโมบาย อ่า ถูก ใครเคยมุดพุ่มไม้เพื่อถ่ายรูปจนต้นไม้บัง จนต้นไม้พัง คิดแคท เฮ้ย ถูก <laughs> นิ้งไปเที่ยวสงกรานต์ สองพันสิบเจ็ด ที่ไหน ออสเตรเลียว่าถูก <laughs> ถูก ใครมอยชั่น
พี่เป้ที่มีดวงจริงว่ะ
ด้วยการสีไวโอลินก่อนก่อน ใครเคยวาดรูป เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ ส่งครูแล้วได้ A บวก เคส โอ้ สุดยอดเลยว่ะพี่เป้ใครคือ roommate ของมิวสิกสมัยไหนวะเนี่ยเจน ไม้ชอบการ์ตูนเรื่องอะไรมากวันพีซโอ้จริงๆพี่เป้ก็เก่งกันนะฮะใครกินถั่วบดฮะใครกินถั่วกับลูกเกดฮะใครกินถั่วกับลูกเกดวะเนยเหรอฮะใครวะ ใครชอบเกมแนว อาร์ พี จี และเคยถ่ายรูปกับ แนวเกมแนว อาร์ พี จี ลง ไอ จี พี่เชอเหรออ้าวพี่เชอถูกด้วยใครคือ mate น้ำหนึ่ง เนอะน่าน่าจะช่วงแรกเนยแหละเออถูกอยู่ใครเคยแรปชวนคนมาดู บี เอ็น เค สี่สิบแปด เซมไปปัน
มีคนเดียว
ช่วงแรกเออเหนื่อยว่ะ มิโอริมีพี่สาวกี่คน คนเดียวใช่หรือมีสอง
อืม มันมีพี่สาว
มีดิคนเดียวฮะ
มีสองคน
สองเหรอ
ถ้าจะ
สัจจังไปญี่ปุ่นครั้งแรกปีคศอะไร สัจจังเกิด
ไปตั้งแต่เกิดแล้วมั้ง
สัจจังเกิดปีอะไรก่อนสองสองพันห้าละกันสองพันห้าเออถูก
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
ใครมีนิ้วนางข้างซ้ายประหลาด
พี่เนยเหรอ
เนยเหรอ
ไม่รู้ไม่
อ้าวผิดด้วยอ่ะ
ผิดเอามีตัวเลือกด้วยเหรอ
ใครเคยลงรูปถ่ายในอควาเรียมในไอจีโหโห
ร้องไม่ได้เต้นได้
อืมโหตอบผิดด้วยอ่ะโอชิน้องน้ำหอมคือใครโอ้ซากุระปะวะซากุระแล้วกันอ้าวผิดด้วยอ่ะ
โอชิของน้ำไม่ใช่
ใครชอบดูโคนันและบาร์บี้ตาหวานตาหวานชอบดูโคนัน แต่มันชอบดูบาร์บี้ด้วยปะวะใช่แหละอ่าถูกใครเคยได้เข็มกัดอนิเมะจากเฉียวปางฮะอนิเมะเรื่องอะไรอะ
โอ้
เปี่ยมเออจิ๊บเคยได้ไหม
อัน อันนี้หนูรู้ฮะ
จิ๊บเคยได้ไหม
ไม่รู้
เอาละเอ็งรู้ได้ไงอะจิ๊บจิ๊บ เปิดตัวสมาชิกรุ่นแรกวันที่เท่าไหร่ อืมสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่กุมภาวันไหนวะ
ฮะอะไร
สิบสองอืมสิบเอ้าสิบเอ็ดอืมสิบสอง ควิสเก่ามากได้ยี่สิบสามคนผิดตั้งเจ็ดข้อแน่เออเก่งมากครับพี่เป้เก่งมากทายชื่อสาวๆ บี เอ็น เค จากภาพที่ตัดมาถ้ารูปโปรไฟล์ก็ง่ายอยู่นี่จิ๊บชื่อจริงของทั้งยี่สิบหกคนนี่ยากและทายรอยยิ้มสมาชิก บี เอ็น เค คุณรู้จักโมบาย บี เอ็น เค ประเทศมากแค่ไหนไหนมาดูซิเราจะได้สักเท่าไหร่ วันเกิดของโมบายคืออ่าถูกอยู่อ่าโมบายกรุ๊ปเลือดอะไร
ฮะ
โมบายกรุ๊ปเลือดอะไร โอ
เออโอ
หรอ
เหรอ
ดูเป็นคนกรุ๊ปโอเออถูกอยู่โอ้โมบายชอบสีอะไร
เออ
แล้วให้พิมพ์ด้วยนะสีรุ้งแต่ตอนนี้มันชอบสีเขียวนะอ้าวผิดด้วย โมบายชอบแฟชั่นแนวไหนอ้าวมีแมนแมนฮาจูกุอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปสายฝอแล้วฮะเขียนโมบายภาษาอังกฤษชื่อจริงของโมบายพิมรพัฒน์ใน เอ็ม วี โมบายเป็นตำแหน่งอะไร center ไงเพลงอะไรที่โมบายไปติดเซมบัตสึ ซึกิโนะซีซั่นโมบายเป็น บี เอ็น เค รุ่นที่เท่าไหร่โมบายชอบตัวการ์ตูนอะไรมากที่สุดมูมินโมบายมี buddy ที่นอนห้องด้วยกันคือปูเป้ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ใครเป็นคู่จิ้นกับโมบายปันเจนิสมิวสิกตะหวานโมเตนโมเตน
ใช่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่อ่านี่โมบายอยู่คือที่ไหน ฮะ อ๋อ ในรูป อ่า ผิดไปข้อหนึ่ง ข้อไหนวะ อ๋อ ข้อ ข้อที่ว่าชอบสีอะไร แล้วตกลงสีอะไรอ่ะ อ๋อ คำตอบที่ถูกคือสีชมพู นารุโฮโดแฟนพันธุ์แท้ บี เอ็น เค ระดับยากมาก ต้องรู้ลึกรู้จริง <laughs> เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่ง ที่ผ่านมาในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบแปด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในบูธโนเกียใครไปร่วมโชว์มินิคอนเสิร์ตบ้าง <laughs> อ่า อันนี้โมบายไข่มุกน้ำหนึ่งปันปูเป้เนย ใครเล่นโฆษณา Two Point ของ True Move H บ้าง คอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกของ บี เอ็น เค จะขึ้นวันที่เท่าไหร่ คอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรก โอ้โห บัตรราคาถูกที่สุดคือเท่าไหร่ ทุกคน เท่าไหร่อ่ะ แปดร้อยป่ะ แปดร้อยละมั้ง คอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกของ บี เอ็น เค จัดขึ้นที่ใด ไบเทคบางนาฮอหนึ่งศูนย์หก เอ็ม วี คุกกี้เสียงทายมีความยาวกี่นาที หกจุดหนึ่งหนึ่ง หกจุดศูนย์หนึ่ง หกจุดสองหนึ่ง หกจุดสามสาม หกจุดศูนย์สาม
โอ้โห
เจอปังมีกรุ๊ปเลือดอะไร ฮะ น่าจะเอ ส่งคำตอบอ๋อผิดตั้งสามข้อ ชอบเล่นไอ้ที่มันยากๆอ่ะ หมดและพอแล้วทุกคน ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ ยิ้มเมื่อกี้มันไม่สวยอ่ะทุกคน
อืมผ่าน
所有的歌词从那天起开始写，是大家失落的一天。迷雾在心中，就算。